ปวดแขว ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับโอปอก็ปวดแขวพี่น้องทั้งปวดแขวทั้ง คือสีไอน่ะเพิ่นว่า ครับกลับมาเล่นน้ำบ่าวโชคครับแล้วก็ มาเล่นสวนนะครับ เวลานอนพักบ่
นอนพัก
นอนพักก่อนเนาะ มื้ออื่นบ่ไปโรงเรียนหรอกเนาะ หยุดก่อนมื้อนึง เดี๋ยวจะลาคุณครูให้ครับเดี๋ยวให้โอปอไปอยู่ที่กระท่อมครับผม
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับบ่าวโชคก็จะมานี่ครับ มารดน้ำ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางนะครับ ที่บ่าวโชคเฮ็ดไว้ ก็บ่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ ครับก็จะรดน้ำให้มีความชื้นคือฝนตกนะครับพี่น้องประมาณนั้นนะ อีกอาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่าจะมีฝนนะครับ ตามที่พยากรณ์อากาศเพิ่น ประกาศมานะครับ เบิ่งในมือถือนะครับพี่น้อง ครับก็รดพอได้มีความชื้นครับ ประมาณ10มื้อหรือ15มื้อก็ อาจจะได้กินเห็ดนะครับพี่น้องประมาณนั้นละ บ่าวโชคก็มาลด ซูมือนะครับ ตรงนี้ก็หญ้าหลายครับบ่าวโชคก็เลยเอาฟางมาลงเลยนะครับก็ เอาฟางมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ ก็ใส่ปุ๋ยต้นกล้วยพร้อม แล้วก็คลุมหน้าดินพร้อมครับบ่ให้หญ้าขึ้นหลาย ก็เป็นการให้ปุ๋ยอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ คือว่าเอาฟาง มาแล้วก็โรย ด้วยปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ จะเกิดการย่อยสลายนะครับ ต่อไปดินก็จะดีแล้วก็หญ้าก็จะลดลงแหน่จักหน่อยครับ เมื่อกี้ก็ ตัดหญ้าไปหน่อยนึงครับพอดีน้ำมันเบิด แต่เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาตัดต่อไหมครับ ตัดไปมือละหน่อย อันนี้ครับแตงกวาบ่าวโชค พี่น้องอาจจะเลี้ยวบ่ท่านเห็นหน่วยแตงอยู่นะครับ ข้างล่างนี่อย่าว่าบาปพี่น้องนี่ครับ มีแต่ดอกตัวผู้นะครับ พี่น้องข้างล่าง แต่ว่าดอกตัวแม่นี่จะอยู่ข้างบนครับนี่ครับ เริ่ม อันนี้ครับเริ่มมีหน่วยแล้วนี่ครับเริ่มมีหน่วยแล้ว ก็เริ่มติดหน่วยเรื่อยๆนะครับ ก็ติดสลับกันครับตัวแม่กับบ่ค่อยหลายนะครับ ก็เนื่องจากว่าบ่าวโชค ปลูกแบบ ใส่แต่ปุ๋ยคอกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่อยู่ครับพี่น้องอีกจักหน่อยนี่แหละ อันนี้ครับก็จะติด หน่วยครับนี่ครับ ติดเป็นระยะระยะสลับกันครับ ตัวผู้เนี่ยตัวแม่เนี่ยครับนี่ครับ ข้างบนก็จะเริ่มนี่ครับ เริ่มติดแล้ว ข้างล่างนี่ มีแต่ตัวผู้ครับส่วนมาก อันนี้ครับ นี่ก็ข้างบนครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็เริ่มติดหลายแล้วครับ ข้างบน อันนี้ครับพี่น้องก็หน่วยใหญ่แล้วครับ ข้างบนก็จะมีเป็นรุ่นๆไปครับนี่ครับ เป็นรุ่นไป นี่ก็ เป็นรุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ใหญ่ไปเรื่อยๆ ข้างล่างอาจจะมีแต่ตัวผู้หลายจักหน่อย นี่ครับพี่น้อง แต่อาจจะมีหลายรุ่น อันนี้ครับนี่ก็พ่อเก็บแล้วครับ อันนี้ครับพี่น้องสองหน่วยสองหน่วยคู นี่ครับ พ่อเก็บแล้ว ครับนี่ครับ ครับกับพาพี่น้องชมแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แตงบ่าวโชคอะ เริ่มติดแล้วครับข้างบนข้างล่างอะดอกตัวผู้หลายครับ ก็ดีใจตรงที่ได้เก็บผลผลิตนี่แหละครับพี่น้องเวลาเขาปลูกหยังเนาะครับเนาะ ปลูกแล้วก็ได้เก็บก็ถือว่าดีครับ ครับพี่น้อง ครับเตียงข้าง อันนี้ครับพี่น้องหน่วยงามๆ เดี๋ยวผลผลิตแล้วครับ เอาข้างหลังนี่มีอีกครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับหน่วยหนึ่ง ก็จะบ่ค่อยหลายดอกครับข้างล่างเนาะครับเนาะนี่ครับโอ้มีอยู่ตัวนี้ นี่ครับหน่วยใหญ่อยู่นี่ ครับถ้าหน่วยแบบนี้ก็เก็บเลยครับบ่งามนะครับเก็บไปเลย ถ้าหน่วยงามๆก็เอาไว้ก่อนถ้าหน่วยน้อยๆ นี่มีแต่ขอบ่าวโศกเดี๋ยวลืมตลอดครับบ่าวโศก นี่ครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่เลยล่ะครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ นี่ครับ พอได้เฮ็ดกินครับน้อยๆก็ได้ ครับมือใหญ่ๆเลย ครับนี่ก็บ่ค่อยมีนะครับฝั่งนี้แต่ว่าก็ข้างบนเริ่มแล้วครับ เริ่มติดแล้วครับพี่น้องข้างบน อันนี้ครับเริ่มเป็นอันดอกตัวแม่แล้วครับ เริ่มติดมาแล้วนะครับ แบบนี้ก็ ดีใจนะครับอย่างน้อยๆก็เห็นดอกตัวแม่แล้วครับ ก็ได้กินแน่นอนครับประมาณนั้น นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ดอกตัวแม่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ หลุมหนึ่งบ่าวโชคเอาหลายต้นโพดนะครับตอนที่ปลูก ปลูก3ต้นนะครับ ก็จะเน้นน้อยนึงครับ ตามจริงก็ปลูกแค่ต้นเดียวก็พอนะครับ ใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับ ปลูกแล้วได้ผลผลิตนี่คือสุดยอดแล้วครับดีใจสุดยอดของความดีใจครับ นี่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเลย ครับหน่วยนี้ก็เอาไว้ก่อนพี่น้อง เราโซกลมเบิ่งเห็นอยู่หน่วยหนึ่งครับโอ้นี่เด้ ปลาหน่วยนี้หน่วยใหญ่ครับ อันนี้ครับพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลย ครับก็เดี๋ยวจะซิมล่องๆเมืองนะครับก็บ่ได้ฉีดยานะครับพี่น้อง แซ่บครับ อู้หลายครับทั้งคุณนะเต็มเลย กำลังเกิดไม่หลายพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ ไม่น้อยๆเพียบเลยพี่น้อง คุณนะเต็มอยู่ เอาละครับเบิร์ดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับก็ได้หลายเติบครับ ถ้าสั่งกันประมาณ2 โลได้นะครับ นะครับพี่น้องแตงครั้งแรกครับ เขียวแรกครับพี่น้องนะครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ แตงบ่าวโชคได้ซ้ำนี้ครับถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ ก็น่าจะได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะครับต่อไปครับพี่น้องครับก็ถือว่าดีอยู่ครับ โอปออยากกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง โอปอบ่ค่อยสบายครับเมื่อนี้ ครับพี่น้องก็ ผักหวานก็พ่อไปก็กำลังเกิดครับพี่น้อง เอาเวลาอยากกลับบ้านแล้วบาดนี้ โอ้ยปวดแขวนะครับคนปวดแขวเนี่ยก็ เอาละอุ้ยได้หลายบ่บาด ดีบ่ละ เราจะเพชรยังกิน
ผัดใส่ไข่
ผัดติผัดใส่ไข่โอ้เจ็บเขียวแล้ว ครับผมในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ เป็นยังไงล่ะ ไปกลับบ้านนะครับผมก็ได้ถุงหนึงครับแตง จากคลิปนี้ครับบ่าวโซกับโอปอก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
มื้ออื่นไปบ่ไปโรงเรียนเนาะมื้อเนาะหยุดมื้อนึงเนาะโอเค
ไป
ฮะ
ไป
ไปบาย ไปยังไง ไปพ่อมึงดูเขียวเจ็บเขียวทั้งไหน ฮะ เจ็บเขียวทั้งไหน ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่เพียงน้องครับ
ขอบคุณจ้า
ก็ขอให้พี่เพียงน้องนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับเดี๋ยวโอปอกลับบ้านก่อนครับมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า